ที่พี่โกรธคุณรวิทย์ขนาดนั้น เป็นเพราะว่าเรื่องอ้อมใช่ไหมคะ
หยุดพูดเรื่องนี้แล้วละอ้อม เรื่องของมันกับอ้อม มันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วมันก็จบไปแล้ว แต่ตอนนี้พี่ต้องตามจับมันด้วยเรื่องของประเทศชาติ รวิทย์ทำผิดข้อหาร้ายแรงเป็นภัยต่อชาติ โทษถึงขั้นประหารชีวิต
นารู้นะคะ ว่าคุณหมอเป็นห่วงรวิทย์ นาก็ไว้ใจคุณหมอ แต่นาว่า คุณหมออย่ารู้เลยจะดีกว่าค่ะ มันจะปลอดภัยกับรวิทย์มากกว่า คุณหมอเข้าใจน้านะคะ
แสดงว่าคุณนารู้ใช่ไหมครับ ว่ารวิทย์อยู่ที่ไหน
พี่ศศิน
พี่ศศิน
คุณน้าควรจะให้ความร่วมมือกับกองทัพแล้วบอกที่ซ่อนรวิทย์มา ผมจะได้ไปจับมันมาลงโทษ
ลงโทษเรื่องอะไรคะ คุณรวิทย์ไม่ได้ทำอะไรผิดอ่ะ พี่ศศินก็รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่คุณรวิทย์จะไปอยู่ฝ่ายตรงข้าม
คุณน้าไม่บอกไม่เป็นไรครับ แต่ถ้าผมเจอมัน ก็อย่าหาผมใจร้ายก็แล้วกัน
คุณศศิน
พี่ศศิน พี่อย่าทำอะไรคุณรวิทย์เลยนะคะ คุณรวิทย์ถูกใส่ร้าย
รวิทย์ไม่ได้ถูกใส่ร้าย ทุกอย่างเป็นความจริง พี่เห็นกับตาว่ามันอยู่ในค่ายผู้ก่อการร้ายนั่น แล้วมันก็เป็นคนยิงผู้การด้วยมือของมันเอง
พี่ศศินไม่เคยรู้จักคุณรวิทย์จริงๆเลย ที่พี่โกรธคุณรวิทย์ขนาดนั้น เป็นเพราะว่าเรื่องอ้อมใช่ไหมคะ
หยุดพูดเรื่องนี้แล้วละอ้อม เรื่องของมันกับอ้อม มันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วมันก็จบไปแล้ว แต่ตอนนี้พี่ต้องตามจับมัน ด้วยเรื่องของประเทศชาติ รวิทย์ทำผิดข้อหาร้ายแรงเป็นภัยต่อชาติ โทษถึงขั้นประหารชีวิต ถ้าผมไม่ได้ตามหาตัวมัน แล้วคนอื่นไปเจอเข้า รวิทย์อาจจะถูกทำร้ายรุนแรงก็ได้
จะไม่ให้ใครมาย้ำจะไม่ให้ใครมาถามว่าตัวฉันเกิดมาเพื่ออะไรจากนี้ถึงวันสุดท้ายให้เลือดทุกหยดในกายนั้นเป็นคำตอบ ชีวิตที่อยู่ข้างล่างความหวังที่อยู่กับฉันสื่อความหมายกับลมหายใจที่เข้าออกว่ามันแสนยิ่งใหญ่